ใกล้จะเทศกาลปีใหม่แล้วเพื่อนๆมีของขวัญให้คนรู้ใจสายเกมเมอร์กันหรือยังครับ ถ้ายังไม่มีนะครับวันที่ 11 เดือน 11 นี้เตรียมช็อปกันได้เลยกับสินค้าแพ็คคู่ตัวนี้ครับคีย์บอร์ด gaming Tsunami รุ่น JX-61 นะครับที่มาจับคู่ buddy กับหูฟัง Tsunami M-Lite X-2 นะครับซึ่งโปรพิเศษสำหรับคลิปนี้นะครับผมรับรองได้เลยครับว่าราคาสินค้าแพ็คนี้ถูกใจเพื่อนๆอย่างแน่นอน เพราะว่าใครจะเชื่อล่ะครับว่าสินค้า 2 ตัวแพ็คคู่แบบนี้นะครับราคาเพียงแค่ 787 บาทเท่านั้นนะครับถ้าใครใจร้อนนะครับอดใจไม่ไหวไม่อยากจะรอดูจนคลิปจบนะครับก็สามารถไปกดซื้อกันก่อนได้เลยนะครับที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ครับผมเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วส่วนใครที่อยากรู้รายละเอียดสินค้าทั้ง2ตัวนี้ว่าเป็นยังไงนะครับมาดูกันในคลิปนี้ได้เลยครับ มาเริ่มกันที่คีย์บอร์ด Tsunami JX-61 กันก่อนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นคีย์บอร์ดไซส์เล็กนะครับขนาดพอดีมือนะครับและเป็นคีย์บอร์ด Mechanical ที่มีสวิตช์ให้เลือก 3 แบบด้วยกันนะครับนั่นก็คือ Blue Switch Red Switch แล้วก็ Brown Switch นะครับ ส่วนถ้าใครอยากรู้ว่าสวิตช์แต่ละแบบเป็นยังไงนะครับลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆของช่องเราได้เลยครับผมอธิบายไว้หมดแล้ว สำหรับภายในกล่องของคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นแบบขนาดกล่องแบบกระทัดรัดนะครับซึ่งก็จะต้องบอกว่าตัว Tsunami JX-61 ตัวนี้นะครับเป็นคีย์บอร์ดที่มีน้ำหนักเบามากๆเลยนะครับถือได้ค่อนข้างสบายมือเลยคือถ้าจะเอาพกพาไปใช้งานข้างนอกก็ดูน่าจะเหมาะสมดีเหมือนกันนะครับ และสำหรับตัวที่ผมเอามาให้ดูนะครับก็จะเป็นแบบ Blue Switch นะครับก็จะกดแน่นเสียงดังกระชับใช้ได้เลยครับ คีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบเสียบสายเพื่อใช้งานได้เท่านั้นนะครับไม่สามารถใช้งานแบบไร้สายได้ ซึ่งตัวนี้ครับจะค่อนข้างแตกต่างจากคีย์บอร์ด Tsunami รุ่นก่อนๆที่ผมเคยรีวิวนะครับก็ตรงที่ว่าช่องเสียบสาย USB Type C ตรงนี้นะครับของรุ่นนี้ครับจะเป็นแบบอยู่บริเวณด้านซ้ายนะครับสำหรับตัวอื่นก่อนหน้านี้จะเป็นแบบอยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานรุ่นนี้นะครับ JX-61 เนี่ยก็จะต้องพิจารณาในเรื่องของการจัดวางคีย์บอร์ดแล้วก็การเดินสายไฟนิดนึงนะครับว่ามันอยู่ในโซนที่เราถนัดหรือเปล่า
The other 11 give something from
Tsunami JX-61 ครับจะเป็นคีย์บอร์ดแบบ Mechanical 61 ปุ่มครับตามชื่อรุ่นเลยส่วนวัสดุตัวปุ่มนะครับจะเป็นแบบด้านนะครับกันรอยนิ้วมือได้ด้วยและด้วยความเป็นคีย์บอร์ดไซส์เล็กนะครับเพียงแค่ 60% เนี่ยในเรื่องของปุ่มคำสั่งต่างๆที่เราเคยใช้งานกันเนี่ยก็จะถูกรวมเป็นคำสั่งลัดนะครับซึ่งเวลาจะใช้งานเนี่ยต้องกดใช้พร้อมกับปุ่ม FN นะครับเป็นปุ่มฟังก์ชันสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานคีย์ลัดไม่ค่อยถนัดนะครับก็แนะนำให้ไปลองอ่านคู่มือได้เลยครับมีไว้ให้หมดแล้ว ในเรื่องของแสงไฟ RGB ในรุ่นนี้ก็มีมาให้เช่นกันนะครับ Tsunami JX-61 นะครับสามารถปรับแสงไฟ RGB ได้มากถึง 22 โหมดด้วยกันนะครับส่วนของวิธีการเปลี่ยนโหมดต่างๆของแสงไฟ RGB นะครับก็สามารถใช้งานง่ายๆเพียงแค่กดปุ่ม Key FN นะครับด้านล่างขวาที่ผมบอกมานี้พร้อมกับการกดปุ่มนี้ครับ นะครับกดเลือกวนไปเรื่อยๆก็สามารถเปลี่ยนโหมดไฟ RGB ได้เลยครับ สำหรับอุปกรณ์อื่นๆในกล่องนะครับก็จะมีตัวถอด keycap ครับสาย USB A to C นะครับแล้วก็คู่มือนะครับสำหรับใครที่ใช้งานคำสั่งลัดต่างๆไม่ถนัดครับก็สามารถมาดูได้ที่คู่มือนี้นะครับมีภาษาไทยด้วย จริงๆก็ต้องบอกกันตามตรงครับว่าคีย์บอร์ดแบบ 60% อย่างรุ่น Tsunami JX-61 นี้นะครับหลายคนนะครับอาจจะมองว่าต้องมากดคำสั่งลัดเวลาในการใช้งานนะครับใช้งานไม่น่าจะสะดวกเลยครับแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับลองพิจารณากันดูดีๆสำหรับคนทั่วไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเล่นเกมหรือพิมพ์งานเนี่ยคำสั่งหรือคีย์ลัดเหล่านั้นนะครับพวกเราใช้งานกันน้อยมากๆเลยนะครับไม่ค่อยได้กดกันหรอกดังนั้นนะครับถ้าเราเลือกใช้คีย์บอร์ดแบบ 60% เช่นนี้นะครับนอกจากจะสามารถใช้งานทั่วๆไปได้สบายมากอยู่แล้วนะครับก็ยังช่วยในเรื่องของการประหยัดพื้นที่บนโต๊ะคอมนะครับหรือแม้แต่การพกพาไปใช้นอกสถานที่เนี่ยก็ถือว่าสะดวกนะครับนับว่าเป็นข้อดีไม่ใช่น้อยเลยนะครับ มาที่เจ้าตัวหูฟัง Headset นะครับ Tsunami M-Lite X2 ตัวนี้นะครับ ตามสเปคข้างกล่องนะครับก็จะมีการระบุในเรื่องของระบบเสียง 7.1 นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นแบบ Virtual นะครับที่เพื่อนๆจะต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เว็บไซต์ Tsunami ซะก่อนนะครับถึงจะใช้งานฟังก์ชันนี้ได้เต็มรูปแบบ ตัววัสดุหูฟัง Tsunami M-Lite X2 นะครับจะเป็นพลาสติกนะครับที่มีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับทำให้ไม่หนักศีรษะเวลาใช้งานสามารถปรับกระชับความสูงต่ำได้นะครับ ในส่วนของวัสดุ Ear Pad นะครับตัว Ear Pad ของหูฟังเนี่ยจะเป็นฟองน้ำแบบนุ่มๆนะครับหุ้มด้วยวัสดุสังเคราะห์นะครับซึ่งถ้าเป็นวัสดุหุ้มแบบนี้นะครับขอแนะนำในการใช้งานนะครับแนะนำให้เพื่อนๆเอาผ้าสะอาดนะครับมาเช็ดคราบเหงื่อด้วยทุกครั้งนะครับก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานได้มากยิ่งขึ้นนะครับผม ในส่วนของไมโครโฟนรุ่นนี้นะครับจะเป็นไมค์แบบติดตั้งมาได้เลยนะครับไม่สามารถถอดได้นะครับแต่เราสามารถปรับงอตำแหน่งการใช้งานได้ครับถ้าไม่ใช้ก็ปรับงอออกไปส่วนของปุ่มปรับเสียง Input นะครับสามารถปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับอยู่บริเวณหูด้านซ้ายนะครับก็เรียกได้ว่ารุ่นนี้นะครับก็เป็นแบบเน้นการใช้งานง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเล่นเกมหรือดูหนังฟังเพลงนะครับก็สามารถใช้งานได้ และอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับสำหรับคู่หูแพ็คคู่ตัวนี้ครับคีย์บอร์ด Gaming Tsunami JX-61 นะครับรวมกับหูฟัง Headset Tsunami M-Lite X2 นะครับที่ได้ครบทั้งคีย์บอร์ดและหูฟังแบบนี้ในราคาเพียงแค่ 787 บาทเท่านั้นนะครับถือว่าราคาดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะซื้อไปใช้เองนะครับหรือซื้อฝากนะครับหรือจะซื้อตุนไว้จับฉลากปลายปีนี้เนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยใครสนใจนะครับก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และถ้าใครแอบเล็งๆสินค้าตัวอื่นของแบรนด์ Tsunami นะครับก็อย่าพลาดเลยนะครับ เพราะว่าในช่วงวันที่ 11 เดือน 11 นี้นะครับในแอป Lazada เนี่ยทางแบรนด์ Tsunami นะครับเขาก็มีสินค้าเด็ดๆนะครับโปรดีๆลดสูงสุด 50% สำหรับเพื่อนๆชาวครอบครัวเล่นเกมนะครับรวมไปถึง flash sale แล้วก็โปรพิเศษส่วนลดเพิ่มอีก 15% ด้วยเรียกได้ว่าใครเล็งสินค้าอะไรไว้นะครับคงได้เวลาจัดกันแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามร้านค้า Tsunami ในแอป Lazada ด้วยนะครับ รวมไปถึงช่อง YouTube ของแบรนด์ Tsunami กันด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีคอนเทนต์ดีๆนะครับ แล้วก็มีสินค้าแล้วก็โปรดีๆเนี่ยมาอัปเดตให้แฟนๆได้รับทราบก่อนใครอย่างแน่นอน เอาละครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมไปช็อปกันให้สนุก แล้วก็เล่นเกมให้สนุกด้วยนะครับ สวัสดีครับ